สวัสดีครับ วันนี้ก็มาทำคลิป ตะเกียงกระเช้าใหญ่ แบบเตี้ยนะครับ ตาแพะ สภาพสมบูรณ์ดีครับ นี่ครับ ตะเกียงตาแพะ 500 แรงนะครับ นี่ครับสูบ อันนี้ฝาถังครับ อันนี้สูบครับ ถาดยึดกระเช้าถ้วยแอลกอฮอล์นะครับ เป็นกระเช้าใหญ่แบบเตี้ยครับ ตาแพะ ส่วนแบ็คไลท์เนี่ยเป็นรีโปรนะครับ เอามาใส่ใหม่ตัวเก่ามัน แบ็คไลท์คือพลาสติกสงเคราะห์ครับ เวลาเก่าไปมันเปื่อยครับ มันใช้ไม่ได้แล้ว ก็เลยเอานี่มาใส่ แล้วก็เดี๋ยวดูตูดนะครับ นี่ครับ ตูดสมบูรณ์ดีครับ หัวแบบสวมนะครับ นี่ครับ สมบูรณ์ดีครับ ไม่ยุบเลย เจ้าของเก็บรักษาดีมากครับ ส่วนหัวในเป็นเหล็กนะครับ สวมเหมือนหัวในพวกกระต่ายบังค้าครับ เหมือนกัน เนี่ยครับ สภาพสมบูรณ์ดี ส่วนกระเช้าแบบเตี้ยเป็นเกลียวนะครับ หัวนอกเป็นหัวสวม นี่ครับ ตะเกียงตาแพะ เกรดเป็นเกรดแยก แต่เป็นเกรดเล็ก นี่ครับ สภาพโดยรวมก็เป็นแบบนี้ ตะเกียงเนี่ยทำระบบเรียบร้อยจุดติด ใช้งานสมบูรณ์ครับ 1 ลิตรจุดได้ 5 ชั่วโมงเต็ม ก็อันนี้มาถ่ายคลิปไว้เป็นกรณีศึกษาครับสำหรับ เพื่อนสมาชิกที่ชอบตะเกียงนะครับ เผื่อจะมีประโยชน์บ้าง เหตุผลเพราะว่าตะเกียงเราเนี่ย เป็นตะเกียงค่อนข้างหายากครับ แล้วก็จะไปขอดูก็ น่าจะเป็นเรื่องยากอะครับ เพราะ ใครก็หวงอะครับ แล้วก็ไม่ใช่ตะเกียงจุดเล่น ส่วนใหญ่เป็นตะเกียงสะสมเก็บไว้มากกว่า ผมก็เลยมาทำคลิปเก็บไว้แบ่งปันเพื่อนๆสมาชิกที่อยากเห็นอยากดูว่าตะเกียงยี่ห้อนี้รุ่นนี้เป็นแบบไหนบ้าง หากผมพอจะมีหรือหาได้ ผมก็จะมาทำคลิปไว้ให้เพื่อนสมาชิกไว้ดูเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับ เพราะว่าหากมาพูดกันเฉยๆเนี่ย มันก็ ไม่เห็นภาพอะครับ แต่นี่ได้ทำเป็นคลิป อย่างน้อยไม่เห็นตัวจริงก็ยังพอได้รู้คร่าวๆว่ามันเป็นแบบนี้นะ ยังดีกว่าไม่เคยเห็นเลยอะครับ ก็มาทำ แบ่งปันนะครับ เผื่อจะมีประโยชน์บ้าง สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณครับที่ติดตามคลิป จนจบ